ครับวันนี้ ผมศักดานะครับ พามาเยี่ยมชมแปลงนาของพี่เตี้ยนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ สามเกลอของเรานะครับกิ่งทองใบหยกเทนเดอร์ นะครับดู การเปรียบเทียบอันนี้ใช้เคมีของแปลงนี้นะครับ อันนี้ของพี่เตี้ยนะครับ ใช้สามเกลอของเรา ความแตกต่างของรากข้าวนะครับดูครับ ความแตกต่างที่เห็นชัด แล้ว
ร่างจะยาวกว่า
ยาวเลยไหม
ยาวกว่าเยอะเลย
อันนี้ที่ใช้เคมีของเขาเขียว แต่อันนี้แบบเขียวใบตองอ่อนนะครับแต่ความอุดมสมบูรณ์ของรากข้าวนี้จะแตกต่างกันมาก
เกี่ยวมันเกี่ยว ยาวกว่า
ครับ
ยาวกว่าเยอะเลย
ยาวกันเยอะนะพี่เนี่ย สุดยอดเลย จากแปลงเนี้ยตรงนี้ที่ เคยพี่เทียบเคยบอกว่าแปลงนี้ข้าวดีเยอะมาก แล้วก็
เยอะ ดีเตี้ยเยอะ
ครับโอ้ข้าวดีเตี้ยเยอะมากแล้วก็พี่เตี้ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์เทนเดอร์ของเรา หมักไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เกือบครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือน
หมักทิ้งไว้นะ ครึ่งฉีดก้อนเลย พอมีน้ำมาฉีดเลย
พอได้ทำนาแล้วก็ ข้าวดีดก็มีขึ้นบ้าง แต่ก็หายไปเยอะมาก ดูจากแปลงนาแปลงนี้ครับก่อนนี้จะเป็นข้าวดีดแบบนี้ ครับ ที่พี่เตี้ยบอกว่า ของพี่แต่ก่อนเยอะขนาดนี้ครับ พอใช้เทนเดอร์ ของบริษัททียู ของเราแล้วลด ข้าวดีดลงไปเยอะเลยครับ ความสมบูรณ์ของต้นข้าว ติดกันเลยนะครับรากขาว ดูนะครับ แมลงก็ไม่รบกวนแถบใบตั้ง
ไม่ฉีดมาแรงเลย
โอ้โหพี่ยังไม่ได้ฉีดแมลงด้วยครับเนี่ยโอ้โหความสมบูรณ์ของข้าวดูสิครับ
มาเลย ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยแหละตั้งแต่เริ่มบ้านเลยไม่เคยแตะเลยมาเลย
ไม่มีแมลงรบกวนเลยครับ แล้วก็เขียวใบตั้ง ข้าวแข็งแรงมาก ครับแล้วก็ลดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับ งามมากเลย
ยิ่งคนก็ถามมันก็มีขึ้นมาก็ยังไม่รู้ต้องรอให้มันใหญ่
อืม ใช่
ถ้ามันบางแล้วมันบอกถ้าบางแล้ว
ก็มัน
เพราะเราเพิ่ง
มีขึ้นบ้าง
จะใช้ ทีแรกเนี่ย
ใช่ คือการที่เราสะสมข้าวดีดไปเยอะๆมันจะมีบ้าง แต่ ถ้าเราย่อยสลายฟางย่อยข้าวดีดข้าวเด้งไปเนี่ยมันจะลด หายไป ประมาณ 60-70% เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำการย่อยสลายเลย ก็จะสะสมข้าวดีดไปเยอะมาก ทีนี้ก็จะทำให้ ข้าวเราไม่มีเลย
ไม่มีมันกิน
มันจะกินข้าวเราไปหมดเลย ใช่ แล้วก็ที่สำคัญ ช่วยให้ดินดี กลับมาดีขึ้น อย่างชัดเจนแล้วก็ลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ย
มัน ไอ้แป๊บมาโผล่มาแล้วมันอะไรจะเกี่ยว
มันจะ
เฮ้ยมันจะค่อยๆเกี่ยว
ใช่มันจะเกี่ยวไปแบบใบตออ่อน
ค่อยๆเกี่ยวเกี่ยว
ครับมันจะไม่เกี่ยวแบบที่ว่าเราใช้เคมี
เกี่ยว ค่อยเกี่ยวไปมาประทันเขาแล้ว
ครับ
เรื่องเขาจะเริ่มหมดฤทธิ์ของเรายัง
ครับของเรายังเกี่ยว
อยู่อย่างนี้เลยนะ
สมบูรณ์นะ
ดูดิ
ความสวยงาม
เหมือน เหมือนว่าห้องเหมือนว่า หมดฤทธิ์ปุ๋ยใช่ไหม
ได้ครับ
ดูเหมือนฤทธิ์ปุ๋ยอะแต่ของเรามันยังดีกว่าเยอะยังเกี่ยวเลย
รากข้าว ยาวมาก แตกรากข้าวราก ดำน้อยมาก